ต้องกราบหลวงปู่ด้วยที่เมตตาที่ให้มาเข้าคอร์ส ซึ่งในคอร์สนี้มี15คนตัวเองนี่เป็นคนเดียวที่ห่างจาก กิจกรรมของวัดนี้มาเป็น10ปีแล้ว <laughs> ซึ่งไม่ได้เข้าร่วมเลย
อืม
แล้วหลวงปู่ก็ยังเมตตาที่คัดเลือกจากรูปนี้มาให้มาเข้าอบรม
คัดเลือกจากรูป
<laughs> ให้มาเข้าคอร์สเพื่อสุขภาพตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
บอกโอ้เป็นอะไรอะนะก็เป็นความกรุณามากเลย
แล้วเป็นไงคะจากห่างจากวัดมาหลายปีไม่ได้ปฏิบัติไหมหรือว่าได้ปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้างแล้วเข้ามาปฏิบัติแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ อะไรอะฉันก็ทำเองก็เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรประจำวันก็เลยอะไรนะอาจจะช้ากว่า
ค่ะ
พี่ๆน้องๆที่ในรุ่นทุกๆคน <laughs> โดนหลวงปู่ว่าโดนหลวงปู่ด่าก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเป็นพร
ค่ะ แต่ก็
ให้เราได้ฝึกปฏิบัติก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมดีขึ้นใช่ไหมอ๋อโอเค
ค่ะก็ดีขึ้นนะคะค่ะก็เบาหวานวันนั้นพี่เขาอุตส่าห์ก็มาวัดให้ก็ดีขึ้น เพราะว่าเวลาที่ไปวัดโรงพยาบาลก็เกือบ200ก็มานี่ก็เหลือ100ต้นๆก็ดีใจมากเลย
กินยาไหมก่อนเข้ามากินยาไหม
ไม่ ก็ก่อนเข้ามากินยาทานยาแต่ว่าก็พอมาอยู่
มีทานยาไหม ที่นี่
ที่เนี่ยนะ
เข้าคอร์ส
ใช่ก็ไม่ได้กินยาไม่ได้กินอะไรเลย
อืม โอ
แต่ว่าความดันก็ยังสูงอยู่
้ โอเคก็เดี๋ยวอีกหลายหลายวันเนาะกว่าจะจบคอร์สเดี๋ยวความดันก็จะค่อยๆลดลงโอเค
ค่ะ ค่ะค่ะนะขอบคุณค่ะที่หลวงปู่เมตตา
ขอบคุณค่ะ